มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแถลงข่าวการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตาร วันนี้ที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานแถลงข่าวการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารพระเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสืบทอดส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมความงดงามศิลปะไทยดั้งเดิม โดยจะจัดแสดงระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สำหรับรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารเป็นบทละครพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่บอกเล่าเรื่องราวการแสดงกฤษดาพินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเกิดเป็นพระรามโอรสของท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระราชวงศ์จักรีที่ผดุงความสุขความสงบให้กับประสบกนิกรชาวไทยตลอดมาพร้อมด้วยพระลักษมีพระชายาอวตารมาเกิดเป็นนางสีดาคู่ครองของพระรามโดยทศกัณฐ์หลงไหลความงามของนางสีดาจึงสั่งให้มารีดแปลงกายเป็นกวางทองไปล่อลวงพระรามให้ตามกวางแล้วจึงไปลักพาตัวนางสีดาไปยังกรุงลงกาเป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างกองทัพพระรามและทศกัณฐ์ การจัดแสดงครั้งนี้เป็นนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะแขนงต่างๆอาทิด้านนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์คีตศิลป์รวมถึงการออกแบบพัตราภรณ์เครื่องแต่งกายที่มีความวิจิตรประณีตและงานฝีมือช่างเทคนิคการทำฉากที่ยิ่งใหญ่ทันสมัยตระการตาผู้ที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมการแสดงได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา